สวัสดีครับ วันนี้ผมกลุ่ม เอ็ม อี สิบหก นะครับมา
ครับผม
อัปเดตการเคลื่อนไหวของโปรเจกต์โรงรถพับเก็บได้ครับ
ครับ
โอเค
สมาชิกเรามีทั้งหมดสามคนด้วยกันนะครับ
นะครับ
ประกอบด้วยนายณัฐวัฒน์เฉลยพจน์ครับนายเสียวพลชวชลินนะครับ
ครับผม
แล้วก็นายณัฐวุฒิศรีเลียวครับ
ครับ
วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับ ส่วนประกอบต่างๆนะครับ
อ่า
ที่ไม่ได้ present ไปในคลิปที่แล้วนะครับ
คลิปที่แล้วนะครับ เราบอกว่า อ่า โรงรถเนี่ยจะฝังอยู่ในพื้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ อาจจะนะครับ อาจจะติดอยู่บนพื้นแทนนะครับแล้วก็หลักการยกยังคงใช้อยู่นะครับ
ครับ
ใน ใน ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น casing ในการเก็บ เอ่อ ประตูที่เราคิดไว้ว่าจะต้องพับได้นะครับ หลักการคือเราจะเอาพินนะครับ ใส่ในสล็อตที่เรากำหนดไว้นะครับ แล้วประตูเนี่ย ก็จะเลื่อนตาม ประตูที่ติดไว้จะเลื่อนเลื่อนตรงสล็อตนี้นะครับ แล้วการพับก็จะพับเก็บ ในแนวแกนนะครับ แล้วก็ดูรูปประตูนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ
ครับผม
ครับผม ก็ตอนนี้ก็ เอ่อเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้ว
ประตูนี้สี่ด้านเลย
อ่า แบบนี้ลักษณะนี้สีได้นะครับ
ครับผม
ครับผม ก็ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ